สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาตรวจงานครับว่า ผลของการล้างเป็นยังไงบ้าง
ลูกไอ้นี่เหรอ
การเลยไม่
เฮ้ยเอาค่าแรงเท่าไหร่
เฮ้ยจ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายทางนี้
ครับจ่ายแล้วครับจ่าย
จ่ายแล้วบ่
จ่ายทางนี้วะ
ครับ
แซมจ่ายเท่าไหร่
จ่ายให้350
เฮ้ย
350
เท่าไหร่
350ครับ
อุ้ยทำไม
350หรือ370นี่แหละเอ๊ะใช่ไหม
เฮ้ยเท่าไหร่
300เท่าไหร่
เดี๋ยว
เฮ้ยนับดูนับดู
อ่ะนับ พี่ไม่ได้นับอ่ะ
ไหนดูดิ
ไม่ใช่310 บาทเลย
เฮ้
เฮ้ย
นับก่อนนับก่อน
เฮ้ยนับก่อนนับเอง เองพอใจไหม
พี่จำไม่ได้ป่ะ
พอใจ
นับ
พอใจใช่ไหม
ครับ
300เท่าไหร่นะ300ไม่ถึง50หรอก
ไหนดูดิ
ถึงไหม ถึงไหมเท่าไหร่ 300เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
310 บาท
310 บาท
310 บาทเลยแซม350 310 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อะไรมาก
สะอาดไหมเฮ้ยใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ตั้งแต่เช้าอ่ะตอนนี้มันก็
กี่ชั่วโมง300อ่ะ10 บาท
ตอนนี้บ่าย 3
ประมาณ 10 โมง
กี่ชั่วโมง
ประมาณ
มาตั้งแต่10 โมง
10 11 12
11 ชั่วโมง
ยี่11 ชั่วโมง
ครับ
บ้าไปแล้วทำงาน11 ชั่วโมงแป๊บเดียว
วัยรุ่นพาไปตรวจงานตรงนั้นเลยดิดูอะแบบไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไหน ไหน ล้างตรงไหนบ้างไง ไหนชี้หน่อยดิตรงไหน ไหนไหนไหน ไหนล้างตรงไหนหัวแฉะหมดเลยอ่ะ
หมดนี่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้
เออแล้วตรงไหนอีก
แล้วก็ อาร์ม
อาม
ข้างบน
เออ
ตรงนู้นครับ
ว้า
บนหัวเก๋ง
หัวเก๋ง
แล้วก็
ข้างในได้ล้างไหมข้างในอ่ะ
ข้างในยังไม่ได้ล้างครับ
เอาทำไมอ่ะ
<laughs> นู่น
โอ้ยล็อกหมดแล้วเหรอ
แกแล้วบอก
โอเค อันนี้ก็ถือว่า
แล้วก็
เอ๊ะ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ตรงนี้เปื้อนเยอะสุดเลย
ไหน
เนี่ย
อ๋อเปื้อนเยอะสุด
ตรงเอวเนี่ย ตรงเอวมันเนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วก็ข้างล่างตรงนั้นอีกเนี่ยข้างล่าง
อืม อืม แล้วเทเลอร์ล้างตรงไหนบ้างอ่ะ
ที่ดินมันติด เทเลอร์ก็ ข้างบน
เออ
ข้างบนแล้วก็ตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ล้อ แล้วก็ข้างหน้าครับ
เดี๋ยวมาดูกัน 310 บาท มันจ้างขนาดไหนแซม
อันนี้กุญแจอะไรนี่พี่
แจกแมคโครให้ตะตุ้ม
อ๋อ
เฮ้ยเอ็งพอใจไม่เอาอีกไหม
พอใจครับพอใจ
อ่ะไม่เอาอีกเหรอ
ไม่เอาแล้วครับ
<laughs> เขาไม่เอาแล้วแซม
พอใจครับ
เขาพอใจ5 ชั่วโมงเหรอ
ครับ
5 ชั่วโมง310 บาท
ทำงานชั่วโมงเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยหารดูดิเอ็งหารดิเอาเครื่องคิดเลขมาหารดิ310 บาทหาร5 ชั่วโมงตก
หันไม่เป็น
เอา กดเครื่องคิดเลข กดเครื่องคิดเลขดิ คุ้มไหม
เครื่องคิดเลขหายากอีก
เอ็งจบอะไร จบอะไรมา
จบกศน
กศนโอ้ยัง
ม.6 ครับ
โอ้ม.6 เลยบอกหารไม่เป็นอ่ะ กดเครื่องคิดเลขว่าหารด้วย
ครับ62 บาท
โอ้ชั่วโมงละ62 บาท โอ้แน่นอนแต่ว่า และข้างในได้เป่าฝุ่นเป่าอะไรไหม
เป่าครับ
วะ
ข้างในด้วยครับ
อันนี้เป่าข้างในด้วย
นี่ไงข้างในครับ
ดูเป่า
ดูครับข้างใน
แซม โอ้ยเป่าอะไรมีแต่ดินเต็มเลยอ่ะ ปากเป่าวะ
<laughs>
โอเค
ไม่แต่เทรลเลอร์ตั้งแต่ที่ผมล้างตอนนั้นมันก็ไม่เห็นเปื้อนอะไรนะ
วะ
แต่ว่าแมคโครอ่ะ เยอะครับ
ไอ้โคเปื้อนเยอะวะ
เปื้อนเยอะ ผมทั้งมุดไปข้างล่างทั้ง
บ่ ว่าแล้วเองจะเดินทางไปทำงานที่ไหนต่อเนี่ย
อะไรให้ขี้ดินมันออกหมดเลย วันที่8ผมไปตั้งเวที
ตั้งเวทีที่ไหน
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์บ่
ครับ
ของใคร
ของชายเก้าโปรโมชั่น
ชายเก้าโปรโมชั่น
ครับ
รถแห่บ่
เวทีครับ
ของเวที
เวทีเครื่องเสียง
ใครอยากไปติดตามวัยรุ่นอยู่ที่ไหน
อยู่สุรินทร์
สุรินทร์ที่ไหนอำเภออะไร
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาท
จังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่ครับติดตามวัยรุ่นได้นะ วันนี้เขามาล้างรถให้เราเราก็ แซมจ่ายครับแล้วก็310 บาทชั่วโมงละ62 บาทบ่
ครับ62 บาท
เดี๋ยวเขาจะไปส่งแล้วนะ แล้วพรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้ว่างครับ
อ๋อว่างแซมพรุ่งนี้เลี้ยงอะไรวัยรุ่นน่ะพรุ่งนี้เลี้ยงอะไรเขา
ไม่รู้อยากกินอะไรเอา
อะอยากกินอะไร
ผมก็มีแต่น้ำโค้กนั่นแหละ
โอ้กินน้ำโค้กว่ะ
ครับ
ก็มีแต่น้ำโค้ก กินเหล้ากินเบียร์ไม่เป็นบ่เอง
ไม่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำโค้กอีกเฮ้ยไอ้นี่มันสะอาดดีเถอะวะ
โอ้ยมันเท่านั้นเนาะ
ครับตัวนี่ไง
เดี๋ยวจะ
ว่าใครล้างตัวเนี้ย
ผมขัดทั้งขัดทั้งอะไร
อันนี้เลี้ยงน้ำโค้กอีก100 บาท ครับ
โอ้โห
โอ้
จัดเลยว่ะทางนี้บ้างว่ะ
ไอ้นั้นไอ้แซมเลี้ยงเด้อ
<laughs>
อันนี้ให้แค่100 เดียวเลี้ยงน้ำโค้ก
ครับ
แซมทำคนเดียวไม่ไหวก็เลยจ้าง โอ้ยวันนี้คุ้มนะ
ไม่ก็เมื่อวานผมก็มาย้ายรถด้วยดิ
ว่าย้ายรถอีก
ใช่ ผมก็ย้ายรถด้วยดิ
โอเค ว่าค่าย้ายรถก็ให้ไป100บาทถูกแล้ว
ใช่ ผมอยู่จนในนี้ด้วย
รวมด้วย
ครับ
มา ทางนี้หน่อย
นี่ครับ แซมเอาเท่าไหร่ล่ะ
เอามาเลย
20 บาท
600
นี่ครับ ใช้เวลาล้างก็
เนี่ย
5 ชั่วโมง
ผมมีทางไม่ให้มันเปื้อน
เฮ้ยแล้ว ทำไง
อีกใช่ไหมครับ
เฮ้ยทำไง
ผมเอาไม้รองตรงโซ่
โหลองต้องโซ่อีก
ครับรอง
เฮ้ยมันมีโซ่เหรอ
อ๋อหีโซ่ รองไอ้ตรงตัวเดินมันนั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะไม้อ่ะ
เอออ่ะโอเค
ผมเอายัดไว้
เออแล้วทำไงต่อ
เวลาวางไปปุ๊บขี้ดินมันจะไม่ได้ขึ้นไปอีกไง
อ๋อแล้วจอดไว้อย่างงี้ปุ๊บ
ครับ
ไม่เดินเข้าไปโรงรถบ่
ก็ให้ดินมันแห้งแห้งอะไรให้หมดก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยเดินไปครับ
โอเค ถือว่า ขอบคุณวัยรุ่นกัมพูชาครับแต่เขาเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าใช้ยาเขาเฉยๆเออสวยสวยงามมาก เดี๋ยวใครอยากติดตามวัยรุ่นวันที่8ก็อยู่ที่อำเภอปราสาทครับ
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
แต่ชื่อหมู่บ้านนี้ยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้ครับไปตามหาเอาเองเด้อ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยสะอาดดี